สวัสดีครับ ท่านผู้ชมก็วันนี้ อยู่กับวิศวะต้นไม้เหมือนเดิมนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ หลังจากที่รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว วันนี้ ก็ จะมาพูดถึงตัวโคโลคาเซียที่ค่อนข้างจะเหมือนกัน ค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากนะครับ เวลาไปซื้อเนี่ย บางคนก็ชอบถามว่าได้มาในนาม Black Beauty บ้างได้มาในนามแต่ส่วนมากชื่อ Black Beauty จะมาเยอะซะส่วนใหญ่นะครับผมก็วันนี้ก็เลยจะมาเปรียบเทียบ จริงๆแล้วตัวนี้มันจะมีเหมือนกันอยู่3รูปแบบนะครับ3 type คือเหมือนกันมากเลยนะครับ ก็จะมี ตัวที่เป็น Elastic Coal Miner แล้วก็ตัว Black Beauty นะครับ อันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบตัวที่เป็น Coal Miner กับ Black Beauty ก่อนนะครับ ตัวที่เห็นในตลาดมาดูตัวแรกเลย ตัวที่เห็นในตลาดเนี่ยจะเป็นตัว Black Beauty เยอะนะครับให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูก่อน อันนี้เป็นไซส์ที่แบบ โตแล้วนะครับ เป็นหนุ่มแล้วนะ นี่นะครับ โคโลคาเซีย esculenta Black Beauty นะครับ นี่ แล้วซ้ายมือก็จะเป็นตัว Coal Miner ครับ นี่นะครับ Coal Miner นะครับ ก็จะเป็นโคโลคาเซียใบใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นตัวใบใหญ่เหมือนกัน พอเวลาเลี้ยงเนี่ยก็จะมีขนาดความสูงถึง 3-4 ฟุตเลยนะครับ เฮ้ย ใช่ ประมาณนั้นเลยนะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆตัว Coal Miner เนี่ย นะครับ แต่ประเด็นก็คือวันนี้จะมาดูความแตกต่าง ความแตกต่างระหว่าง2ตัวเนี่ย พอเวลาพวกเราไปดู หรือว่าเวลาไปซื้อเนี่ย ก็จะได้มีข้อมูลอ้างอิงได้ในบางส่วนนะครับ ก็ท่านใดหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ดูแล้วมีตัวจุดสังเกตเสริมเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้ วิดีโอคลิปนี้ได้นะครับผมเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูต่อๆไปเนาะอ่ะ ผมก็เปรียบเทียบเท่ากับที่ผมเห็นนะครับ ก็จะให้ดูมาดูนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นต้นแรกก็จะเป็น Black Beauty นะ อันนี้คือใบใหม่นะครับ ให้ดูใบใหม่นะ โฟกัสก่อนนี่ ใบใหม่เห็นไหมฮะ อันนี้คือใบที่แก่แล้วนะครับ คือใบเก่านั่นแหละนะครับ เตรียมที่จะทิ้ง นะครับ ข้างบนนี่คือเป็น ใบเก่านะครับ เนี่ยเตรียมที่จะทิ้ง อันนี้คือเป็น Black Beauty นะครับ อันนี้คือใบนะครับให้ดูใบเก่าใบใหม่ไปแล้วนะครับ ต่อไปดูก้าน Black Beauty จะเป็นสีเขียวลักษณะนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัวใบก่อน ตัวใบ ก็จะเป็นพื้นหลักก็จะเป็นสีเขียวลักษณะนี้นะครับ พื้นหลักก็จะเป็นสีเขียวลักษณะนี้เนาะ อย่างนี้ ตัวเส้นใบนะครับหรือว่ากระดูกเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีจุดที่เป็น เหมือนกับสีเขียวสว่างๆตรงกลางนะครับ มีหูนะครับเป็นใบยาว เป็นใบยาว นะครับมาดูหลังใบ หลังใบก็จะเป็นสีเขียวนะครับกระดูกก็จะเขียวเหมือนกัน กระดูกก็จะเขียวลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ลักษณะเด่นๆนะ ลักษณะหลักคุณลักษณะหลักเลย ต่อไป มาดูในส่วนของ Coal Miner นะครับ ก้านนะครับก้านก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน เห็นไหมครับ ให้สังเกตดูนะครับ สองต้นนี้คืออายุเท่ากันเนาะอายุเท่ากัน อาจจะต่างกันแค่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก้าน ให้ดูก้านนะครับ ต่อไปก็ดูหน้าใบ ดูหน้าใบอันนี้คือใบใหม่นะครับนี่คือใบใหม่ ให้ดูใบเก่าดีกว่านะครับนี่ อันนี้หน้าใบใบเก่าก็จะมีโทนหลักเป็นสี เขียวเหมือนกันนะครับกระดูกเส้นกระดูกก็จะเป็นสีเขียวนะครับ มีหูนะครับแต่จุดนะครับตรงกลาง จะไม่ได้แบบ เหมือนกับตัว Black Beauty เท่าไหร่นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ตาป่ะจมูกป่ะนะครับเนี่ย เขาจะไม่ได้แบบสว่างเหมือน Black Beauty นะครับถ้า Black Beauty นี่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ จุดสังเกตนะครับจุดสังเกตเฉยๆ ถ้าเปรียบเทียบดูโดยเฉลี่ยเนี่ยผมจะเห็น ไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย Coal Miner นะครับถัดมา มาดูหลังใบนะครับก็จะเป็นพื้นสีเขียวเหมือนกันกระดูกสีเขียวเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่า จุดสังเกตระหว่าง Black Beauty กับ Coal Miner คืออะไรนะครับอันดับแรกนะครับมาดูหูก่อน ให้มาดูหูของ Black Beauty นะครับ ต้นนี้ เห็นไหมครับเขาจะสั้นข้างยาวข้าง เห็นไหมครับอันนี้สั้นฝั่งนี้ยาว ดูนะครับ แทบจะเหมือนกันทุกใบนะครับเนี่ยสั้นยาว นะครับ ผมสังเกตเฉยๆนะครับนี่ ซ้ายสั้นขวายาวเห็นไหมครับถ้ามองเข้าไป สั้นกับยาว เห็นไหมครับ อันนี้คือรูปหูนะครับของ Black Beauty แต่มาดูหูของ Coal Miner นะครับ Coal Miner ที่เป็นมนุษย์เหมืองอะไรเนี่ยแหละนะครับเนี่ยหูเขาจะเท่ากันเห็นไหมครับ คือมันจะไม่ได้แบบต่ำข้างสูงข้าง อย่างเห็นได้ชัดเหมือนกับ Black Beauty นะครับ ดูนะครับนี่ กล้องไม่โฟกัสนี่ เนี่ยนะครับ เขาก็จะเท่ากันเห็นไหมครับ อันนี้คือหูของ Coal Miner แล้วก็ Black Beauty นะครับต่อไปเรามาดู ในส่วนของตัวสีพื้นใบก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน Coal Miner ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ พื้นใบ Black Beauty ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับต่อไปมาดูกระดูกกระดูกก็สีเขียวเหมือนกัน Black Beauty นะครับ Coal Miner ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันเพียงแต่ว่านะครับรูปเส้นกระดูกครับเขาจะนูนขึ้นชัดอย่างนี้นะครับถ้าเอานิ้วสัมผัสดูเนี่ยเขาจะเป็นเส้นขึ้นมาเลยนะครับไม่จะเป็นใบเก่าใบใหม่ไหมครับเป็นเส้นขึ้นมาเลยชัดๆเลยอย่างนี้ นะครับอันนี้คือ Coal Miner ต่อไป มาดูสีนะครับ สีรองของตัว Black Beauty นะครับดูการระบายของเขานะครับเขาจะไม่ปาดเต็มนะ เขาจะไม่ปาดเต็มเห็นไหมฮะ เนี่ย เขาจะเหมือนกับเอาสีมาแต้ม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 นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบเก่าใบใหม่ก็จะอยู่แค่เนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เขาไม่ได้แต้มเต็มถึงเส้นกระดูกด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ ทุกใบเลยเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะไม่ได้แบบแต้มเข้าไปสนิทตัว ขอบ นะครับจะไม่ได้แต้มเข้าไปสนิทตัวขอบเลยซะทีเดียวนะครับคือจะเว้นไว้เหมือนกับตรงนี้มัน สีเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ย นะครับอันนี้คือ สีของ Black Beauty นะครับ สีที่เป็นสีระบายนะครับแต่ตัว Coal Miner อันนี้คือใบใหม่นะครับเดี๋ยวพอ แก่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับสีเขาจะเต็มอย่างนี้เลยนะครับสีเขาจะเต็มอย่างนี้เลย เนี่ยเขาจะเต็มใบอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ใบแรกเห็นได้ชัดนะครับเขาจะเต็มใบเข้าไปเลย นะครับแล้วก็ชิดกระดูกชิดขอบ นะครับไม่ได้เว้นว่างไว้เหมือนกับตัว Black Beauty นะครับ อันนี้คือจุดแตกต่าง อีกจุดหนึ่งต่อไปนะครับมาดูเส้นกระดูกสังเกตตัวเส้นกระดูกของตัว เส้นกระดูกในความหมายของผมก็คือเส้นนี้ นะครับ เขาจะตรงนะครับเขาจะตรงเห็นไหม Coal Miner เนี่ยเขาจะตรงนะครับ เขาจะตรงชึบเลย นะครับตรงชึบเลย แต่เจ้า Black Beauty เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ การระบายสีของเขาที่ไม่ได้แบบสนิทกับตัวเส้นกระดูกหรือเปล่านะครับเขาเลยดูเหมือนกับ มันไม่ได้แบบตรงอ่ะมันจะโค้งหน่อยๆนะครับมันจะโค้งหน่อยๆเห็นไหมฮะการจัดระเบียบกระดูกไม่ได้แบบวิ่งขนานไปในทิศทางเดียวกันตวัดขึ้นตวัดลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะปึ๊บ โค้งโค้งหน่อยอันนี้ก็ขึ้นลงอันนี้คือเส้นกระดูกของเขานะครับตัวที่เป็น Black Beauty นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลักๆที่เราจะสามารถสังเกตได้ระหว่าง Coal Miner กับ Black Beauty นะครับ คำถามในเรื่องของราคานะครับ Coal Miner เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโคโลคาเซียที่มีขนาดใบสามารถใหญ่ได้นะครับเท่ากับพวก White Lava Nancy อะไรก็แล้วแต่นะครับซ้ายมือผมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมี ราคาที่ เหมือนกับ แอบแพงกว่านิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะครับอาจจะน้อยหรือว่าแบบอาจจะแบบ หาซื้อไม่ค่อยได้บ้างอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีใครเก็บกันเนาะก็เลย ราคาแอบสูงกว่าตัว Black Beauty แต่ Black Beauty เนี่ยโหเยอะมากนะครับก็หลักร้อย300 400ก็มีนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ แต่พูดถึงความสวยงามในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเขาสวยงามทั้งคู่แล้วแต่เราชอบเนาะถ้า Coal Miner จะเป็นสีทึบ เอาไปวางปรับ ภูมิทัศน์ในส่วนของเราก็จะสวยไปอีกแบบนะครับถ้าสวนเราทึบหรือว่ามันอึมครึมเนี่ยก็เอาตัว Black Beauty ไปวางปรับความสว่างได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การเลือกนะครับโทนสีของต้นไม้เอาไปวางนะครับเพื่อที่จะปรับ ภูมิทัศน์ของเราให้มัน มองเข้าไปแล้วสบายตาขึ้นนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะได้รับสาระความรู้นะ เอาไว้เป็นข้อมูลเพื่อที่จะเวลาไปเลือกซื้อไม่ว่าจะไปเลือกที่ตลาดต้นไม้ หรือว่าซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ตามถ้าทางอินเทอร์เน็ตก็แนะนำให้ขอดูวิดีโอเนาะ ตามข้อมูลที่ ผมจะแจ้งไปว่าดูกระดูกดูเส้นดูสีอะไรก็ว่าไปเนาะ หรือไม่ก็หา ต้นไม้สักอันนึงไว้ในมือไว้เทียบนะครับเราจะได้รู้ว่า เอ้ยซื้อมาแล้วมันถูกต้องตาม รูปแบบที่เราต้องการหรือไม่นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมวิศวะต้นไม้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน คลิปวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ทั้ง Facebook Page วิศวะต้นไม้แล้วก็ YouTube Channel วิศวะต้นไม้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going.